สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JAYLATIN ครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้าตัวกล้อง mirrorless Sony เอ หกพันเจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับที่เราเพิ่งไปสอยมาเราก็ได้มีการลองใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับว่ามันมีดียังไงควรค่าที่จะซื้อไหมแล้วเอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าตัวรุ่นพี่อย่างเจ้าตัว Sony เอ หกพันหก นะครับใครที่กำลังลังเลจะซื้อว่าเฮ้ยจะซื้อรุ่นเก่าหรือซื้อรุ่นใหม่ดีกว่า หรือว่าใครที่มี เอ หกพันหก อยู่แล้วเนี่ยควรค่าไหมที่จะอัปเกรดมาเป็น เอ หกพันเจ็ดร้อย นะครับก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเราเป็นเจ้าของ Sony เอ หกพันหก มาก่อน แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่มีกล้องมาโชว์นะครับเพราะว่าเราได้ส่งต่อน้องไปให้เจ้าของใหม่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะมารีวิวจากประสบการณ์การใช้จริงว่ารู้สึกว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง แล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับอันดับแรกมาพูดถึงตัวภายนอกกันก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Sony เอ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ยเขาได้มีการออกแบบ grip จากด้านนอกตรงนี้นะครับ ให้จับถนัดมือมากขึ้น ให้มันมีการยื่นออกมามากขึ้นนะครับทำให้เวลาเราจับถ่ายถือเนี่ยมันรู้สึกกระชับแล้วก็เข้ามือมากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้ในสายถ่ายวิดีโอเอาไว้บนขาตั้งกล้องเนี่ยก็อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนั่นเองนะครับ ต่อมามาพูดกันถึงเจ้าตัว Dial ปรับเมนูตรงนี้นะครับ คือเจ้าตัว Sony เอ หกพันหก เนี่ยเขาจะรวมไม่ว่าจะเป็นโหมด S M A P Auto ต่างๆ รวมถึงโหมดวิดีโอเอาไว้ในปุ่ม Dial หมุนๆ ปุ่มเดียว แต่ถ้าเป็น Sony เอ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ยเขาจะมีแยกนะครับ เป็น Dial รูปภาพวิดีโอแล้วก็ เอส เอ็น คิว แยกออกมาทำให้เวลาเราจะใช้ในการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยเราต้องการปรับโหมดไปปรับโหมดมาในสถานการณ์ที่มันเร่งรีบเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราสามารถเลือกโหมดได้อย่างไวขึ้นนั่นเองนะครับ และสิ่งที่ปรับอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือการ flip หน้าจอซึ่งในตัว Sony เอ หกพันหก เนี่ยเขาจะเป็นการ flip หน้าจอขึ้นแบบนี้ทำให้เวลาเราจะต้องการปรับองศาจอเนี่ยมันสามารถปรับได้รูปแบบที่น้อยกว่านะครับแต่พอมาเป็น Sony เอ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนเป็นหน้าจอ flip ข้างแบบนี้ทำให้เวลาเราถ่ายเนี่ยเราสามารถที่จะ flip ขึ้น flip ลงเอนซ้ายเอนขวาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะสามารถปรับรูปแบบตามการใช้งานได้หลากหลายมากกว่านั่นเองนะครับและเรื่องของประโยชน์จากการเปลี่ยนหน้าจอก็ยังไม่หมดแต่เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรา flip หน้าจอขึ้นของตัว Sony เอ หกพันหก ใช่ไหมแล้วเวลาเราต้องการจะใส่ไมค์ที่เป็นไมค์ shotgun ข้างบนตรงนี้ครับแล้วเวลาจอ flip ขึ้นเนี่ยเราต้องการ vlog ด้วยไมค์ shotgun บางทีไมค์ shotgun มันก็อาจจะบังหน้าจอทำให้เราไม่สามารถที่จะมอนิเตอร์ตัวเราผ่านหน้าจอได้เพราะว่าถูกไมค์ shotgun บังแต่พอมัน flip ออกมาข้างๆแบบนี้ถ้าเราเสียบไมค์ shotgun ด้านบนอ่ะไมค์ shotgun ก็จะไม่ไปบังหน้าจอ เพราะว่าหน้าจอมันถูก flip มาอยู่ข้างๆแล้วนั่นเองนะครับต่อมามาพูดกันถึงเรื่องของเซนเซอร์บ้างนะครับซึ่งเจ้าตัว Sony เอ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ยเขาถูกอัปเกรดเซนเซอร์มาเป็น ยี่สิบหก ล้านพิกเซลเนาะจากตัวเดิมเนี่ยที่เป็น เอ หกพันหก จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับซึ่งตัวเนี้ย ยี่สิบหก ล้านเนี่ยเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกับกล้อง เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ ด้วย ซึ่งก็คือมีการอัปเกรดคุณภาพให้มันมีความชัดขึ้น แต่ในการใช้งานจริงก็คือไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันมากขนาดนั้นนะครับต่อมาสิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือในเรื่องของ stabilizer นะครับซึ่ง ในตัวเนี่ยมันก็จะมี stabilizer built-in ห้า แกนอยู่ในกล้องนะครับ ซึ่งมีมาตั้งแต่ เอ หกพันหกร้อย แล้ว แต่ เอ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ยมีการเพิ่มการสั่นแบบ Active เข้ามานะครับ ซึ่งการสั่นแบบ Active นะครับก็คือการที่ภาพเนี่ยมันจะถูก crop เข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วเวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยเหลือในการป้องกันการสั่นสะเทือนได้เพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถไปปรับได้เนาะว่าจะเป็น stabilizer on ก็คือใช้ stabilizer built-in อยู่ในเครื่อง หรือว่าจะเปิดแบบ Active ก็คือใช้ stabilizer จากซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับเจ้าตัว Sony เอ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ยยังมีการเพิ่มชิปประมวลผล เอ ไอ เข้ามานะครับ ซึ่งเจ้าตัว เอ ไอ ตัวนี้มันจะช่วยทำให้กล้องเนี่ยสามารถโฟกัสได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันก็จะมีการประมวลผลจับสรีระการเคลื่อนไหวร่างกาย body figure ของมนุษย์นะครับ ซึ่งมันสามารถโฟกัสรถ สัตว์ แมลง เครื่องบินอย่างนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Sony เอ หกพันหกร้อย ก็อาจจะไม่สามารถที่จะแบบล็อกโฟกัสอะไรที่แบบเป็นแมลงหรือว่ารถเครื่องบินอะไรอย่างนี้ได้ ต่อมามาพูดถึงเรื่องงานวิดีโอกันบ้างนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Sony เอ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ยสามารถถ่าย โฟร์ เค ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ในโหมดของ เอ็น ที เอส ซี เนาะ แต่ถ้าเป็น PAL เนี่ยจะสามารถถ่ายสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย เฟรม ซึ่งการถ่าย โฟร์ เค สูงสุดใน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมกับ หนึ่งร้อย เฟรมเนี่ยก็อาจจะมีการ crop ภาพลงมาเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของ Sony เอ หกพันหกร้อย จะสามารถถ่าย โฟร์ เค ได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ เฟรมในโหมดของ เอ็น ที เอส ซี และถ่าย โฟร์ เค ได้สูงสุด ยี่สิบห้า เฟรมในโหมดของ PAL นั่นเองครับ ซึ่งงานวิดีโอนะครับของตัว Sony เอ หกพันหกร้อย เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเราสามารถถ่ายได้ยาวๆ แบบไม่มีการตัดหรือว่าไม่มีการ overheat ของกล้องเลยนะครับ ไม่ว่าจะถ่าย Full เอช ดี หรือว่า โฟร์ เค ก็สามารถถ่ายยาวๆได้แบบสบายใจได้เลย แต่เจ้าตัว เอ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดเราถ่าย โฟร์ เค ที่ ห้าสิบ พี ขึ้นไปก็จะมีโอกาส overheat นะครับ ซึ่งถ้าเราถ่ายในห้องแอร์ก็อาจจะช่วยลดโอกาสในการ overheat แต่ถ้าเราไปถ่ายในพื้นที่ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ก็อาจจะ overheat ได้ เพราะว่าอันนี้ก็คือจากประสบการณ์ที่ลองเอาไปถ่ายมานะครับ ก็มีการ heat มีการตัดของกล้องอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเราถ่ายที่ ยี่สิบห้า เฟรม สามสิบ เฟรม ถ่ายที่ Full เอช ดี อันนี้ เอ หกพันเจ็ดร้อย ก็คือไม่มีการตัดสามารถถ่ายได้ยาวๆเหมือนกับ Sony เอ หกพันหกร้อย นะครับ ต่อมาคือสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ Soft Skin Effect นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว Sony เอ หกพันหกร้อย เนี่ยไม่มี Soft Skin Effect นะครับ แต่ว่า Sony เอ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ยมี Soft Skin Effect นำกลับเข้ามาใส่ใหม่อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ถอดออกไปใน หกพันหกร้อย เนาะ ซึ่งตอนที่เจซื้อ หกพันหกร้อย เนี่ยก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจก็ค่อนข้างที่จะ concern นิดนึง เพราะว่าบางทีเราก็อยากจะให้งานมันจบหลังกล้อง อยากจะให้หน้าเราเนียนไม่ต้องมานั่งแต่งหน้าเนาะ แต่ว่าพอเราใช้ หกพันหกร้อย เนี่ย พอมันไม่มี Soft Skin Effect บางทีเราก็ต้องเอาไปเข้า Meitu เอาไปเข้าแอป Retouch ให้หน้าเรามันเนียนขึ้น แต่พอมาเป็น เอ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ย พอมันนำ Soft Skin Effect กลับเข้ามาใส่เนี่ย เราก็สามารถที่จะทำงานจบหลังกล้อง ไม่ต้องทำงานหลายขั้นตอน ไม่ต้องเอาเข้าแอปนู่นแอปนี่นะครับ ก็คือครบจบในหลังกล้องได้เลย ต่อมามาพูดในเรื่องของสล็อตใส่ เอส ดี card นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Sony เอ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ยเขาสามารถรองรับได้ถึง ยู เอช เอส ทู นะครับ แต่ถ้าเป็น เอ หกพันหกร้อย จะสามารถรองรับได้แค่ ยู เอช เอส วัน นะครับ ซึ่ง เอ หกพันเจ็ดร้อย ก็ด้วยความที่มันรองรับ ยู เอส เอส ทู เนี่ยก็สามารถที่จะอ่านเขียนได้เร็วมากกว่า เอ หกพันหก นั่นเอง และสิ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว Sony เอ หกพันหก กับ Sony เอ หกพันเจ็ด เนี่ยใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่า Sony เอ หกพันเจ็ด เนี่ยกินแบตมากกว่า เอ หกพันหก เยอะมากนะครับ ตอนที่เจใช้ เอ หกพันหก เนี่ยคือเราสามารถถ่ายได้ยาวๆทั้งวันเลย มาดูแบตอีกทีแบตเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็คือยังเหลือ แต่ว่า Sony เอ หกพันเจ็ด เนี่ยคือถ่ายแบบเกินครึ่งวันมานิดนึง มาดูแบตอ้าวแบตจะหมดแล้วอย่างเงี้ย ก็คือต้องไปชาร์จหรือว่าต้องไปเปลี่ยนแบตนะครับ เจไปหาข้อมูลมาเหตุผลที่ Sony เอ หกพันเจ็ด เนี่ยกินแบตมากกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของชิปประมวลผลที่เขามี เอ ไอ นะครับ ซึ่งไอตัว เอ ไอ ตัวเนี้ยพอมันประมวลผลเนี่ยมันทำให้มันกินแบตมากขึ้นเองเนาะ แต่ด้วยความที่เจ้าตัว Sony เอ หกพันหก เนี่ยมันไม่มีชิปประมวลผล เอ ไอ มันเลยทำให้กินแบตน้อยกว่าด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับเจ้าตัว Sony เอ หกพันเจ็ด เนี่ยหน้าจอของเขายังเป็นหน้าจอสัมผัสแบบเต็มระบบด้วยนะครับ แตกต่างจากเจ้าตัวรุ่นพี่เขา เอ หกพันหก ที่จะสัมผัสได้แค่การที่เราโฟกัสเนาะ แต่ว่า เอ หกพันเจ็ด เนี่ยคือสามารถสัมผัสได้เต็มระบบเลย สามารถกดเมนูนี้นั้นเปลี่ยนค่าต่างๆได้ด้วยการสัมผัสหน้าจอเลย ก็คือง่ายขึ้นแล้วก็ไวขึ้นมากๆนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อแตกต่างของ Sony เอ หกพันเจ็ด และ Sony เอ หกพันหก นะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้ออยู่ หรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะอัปเกรดกล้องอยู่นะครับ มาดูคลิปนี้เจก็หวังว่าจะช่วยเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการตัดสินใจซื้อกล้องได้นะครับ สำหรับวันนี้เจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ